ตอนนี้ก็คือเราจะไปกินเนื้อย่างกันแล้วก็แบบเดี๋ยวว่าจะไปขับรถเล่นชมวิวที่โรงเรียนด้วยรุ่นครับ โอ้ ไปแล้วครับขยะสังคมเทวดาตัวน้อยไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้
คือเป็นตาสั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ๋ย โอ้ยคือมาเป็นตาหักเอาให้ขอไอ้บายแน่ผู้สาว
ครับผมจะลองบีบแต่ดูครับ เอ เดี๋ยว
Hello, motherfucker.
เชี่ย ตำรวจตำรวจตำรวจ
โอเคนะครับผมตอนนี้คือผมจะพูดว่าผมมีเวลาไม่มากทุกคนครับผมก็คือว่าวันนี้ผมจะมาขายของทุกคนครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้สติกเกอร์ผมนะครับผมสติกเกอร์ผม หกสิบเก้า บาทรวมส่งรับเอง สี่สิบ บาททุกคนครับผมนะสามแผ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทุกคนครับฮอตดีส่วนใครอยากได้เสื้อผมนะครับผมสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมจะส่งฟรีทุกคนครับผมมากกว่าไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล บวกอีก ห้าสิบ บาทนะครับผมนะอยากสั่งก็สั่งเข้ามาได้ที่ Facebook ผม MARKERz หรือว่าแฟนเพจผม MARKERz ทุกคนครับผมนะเข้ามาเลยครับผมร้านทุกคนครับ
มันแยกนะไม่ ยา โอเคนะครับทุกคนครับผมอยู่กับผมทุกคนครับ MARKERz นะครับผมแล้วก็ในวันนี้คือแบบว่าผมหมดปัญญาในการถ่ายคลิปทุกคนครับคือกูจะไปกินเนื้อย่างทุกคนครับผมนะแล้วก็ไม่มีคลิปถ่ายทุกคนครับนี่วันนี้ก็หล่อเหมือนเดิมทุกคนครับบักบูเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าขับแรงไม่ได้เพราะว่าแม่งวิ่งไม่ถึงทุกคนครับอันนี้ก็คือเราจะไปกินเนื้อย่างกันแล้วก็แบบเดี๋ยวว่าจะไปขับรถเล่นชมวิวที่โรงเรียนด้วยทุกคนครับผมเอาบูไปขับเล่นโรงเรียนหน่อยไม่ได้ไปเรียนประมาณปีกว่าทุกคนครับแม่งน่ากลัวว่ะมันสตาร์ทติดไหมล่ะ เฮ้ยยางรถล้างให้เกียร์นำ โคตร โคตรแม่งไอ้ เช็ดลูกกูคุยนี่แม่งขูดหมดละแม่งทุกอันนี้มันของปลอมครับอันนี้ไอ้ขาตั้งขาสตาร์ทแม่งของปลอม เออ กำลังมา กำลังมาไม่ได้ขับง่ายกว่ากู กำลังมาแล้ว กูบังคับแม่งแล้ว เฮ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นวะน้ำมันเบิดดิ เฮ้ยมีน้ำมันมีอยู่น้ำมันมีอยู่น้ำมันมีอยู่ เฮ้ย เฮ้ย กูขึ้นเมื่อยเลยวะโคตรเหนื่อยเลยเหี้ยบักบูกู เติมลมหน่อยครับ เปิดไล่อะไรลุงเก เติมลมหน่อยครับ เติมเติมดิ ดูไปรอดอะไรนี่ รอเล่น <laughs> ก็มาครับ โอ้ขอบคุณครับกูมันหนาดับรถเรียกว่ะแม่งคนน่าเบื่อบักบูกู บอกคนเฉียกยังพอแบบจุดเดียวติดอยู่คนเฉียกอ่ะอันนี้แม่งมันไปที่อะไรไม่รู้ครับกำลังเดี๋ยวไม่ได้แกะดูเยอะเยอะเลียเลยเดี๋ยวค่อยดูตรงครับผม ลองดึงก็ไม่ขึ้นพลังอาร์มยืดโอเคล้างกันล้าน แง่ไปก่อนเลยครับผมตอนนี้ก็แบบว่าผมก็ชิวๆครับว่าถ้าเนี่ยเราเราไปกินเนื้อย่างกันนู่นครับผมแต่ว่าก่อนเราจะไปกินเนื้อย่างเนี่ยเราจะขับบักโบไปโรงเรียนก่อนนู่นครับเดี๋ยวขับบนโรงเรียนแม่งเลยกูจะหาส้นตีนอยากรู้ว่าจะขยะกล้าเอากูลงหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับผมทุกคนเอาไปได้แล้วครับ ไปครับผมไปครับผมดูครับเดี๋ยวแบบบักโบลูกเดิมๆเราจะวิ่งวิ่งนะเอาเขาขับต่อแถวดีใช่ปะ โอ้ย เอ้ยลื่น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  มีแซงเลยแล้วบอลแผ่นอะไรแล้วบอลแผ่นกับว่ากล้าแซงขนาดนั้นแล้วลื่นได้ยังไงอ่ะ โอ้แม่งโคตรช้ากูแล้วกูขี่เต่าเฮีย โอ้ ไปแล้วครับขยะสังคมเทวดาตัวน้อยไปแล้วไอ้เหี้ยขับไปนู่นแล้วน้ำมันลกมิวเนี่ยอันนี้ที่ว่ามันเป็นอย่างงี้ว่าเกมมันหลอกรุ่นครับผมแล้วแม่งก็ติดโค้ดด้วยติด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 ด้วยเนี่ยน้ำมันเป็นอย่างงี้ว่าเกมมันน่าจะหลอกรุ่นครับพี่โอแม่งใส่เกมกูม่วงไง
เออ
เติมมันดีวะไม่ต้องเติมหรอกน้ำมันไม่มีอยู่ครับค่อยเติมมันหมดก็ค่อยจูงเอาละกันมีสองคันอยู่แหละเออกับคู่ผู้ใดละบ้าเนี่ย ปกติเวลากินเนื้อย่างผมก็จะมีเนี่ยผมไปเอาลูกน้องลูกนะครับเลี้ยงแม่งมันทุกวันไอ้เหี้ยแม่งวันหนึ่งหมดเป็นพันพวกเหี้ยส้นตีนหนังหมาเนี่ย แดกโคตรเปลือง <laughs> เฮ้ยมันหนักเป็นหนักเป็นหนักๆวะยางรั่วเปล่าวะ โอ้
คือเป็นตาสั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสั่ง
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันหน่อย เธอ ทำยังมีไม่ถึงดี เธอไม่มาอยู่กับฉันโดยอย่างนี้ ก็หลายๆคนน้องๆหรือคนที่ติดตามผมก็แบบชอบซูบูลงครับผมบางคนก็อ่านไว้ว่าเออพี่ครับมันแต่งโลกเกินพี่อันนี้ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนโลเป็นโลน้ำเงินคืนครับผมเริ่มไม่ชอบโลรัสซี่แล้วมันมันมันโลกจริงๆแหละแต่อะไรอื่นนี่ผมชอบอยู่นะแบบเออมันเท่ดีแต่ว่าโลเดียเปลี่ยนเป็นโลน้ำเงินเหมือนเดิมครับเพราะใส่โลรัสซี่แบบมันดูแบบมันดูเยอะไงมันดูเยอะเกินแต่ว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับคิดคิดไว้เฉยนะเดี๋ยวดูก่อนจะคือบอกเพราะแต่ก่อนผมก็ใช้โลรัสซี่ครับผมแต่ก่อนก็ใช้โลเออแต่ก่อนใช้โลน้ำเงินเหมือนกันแต่ก่อนที่ว่าก็มาเปลี่ยนเป็นรัสซี่เพราะว่าชอบไงก็ทีนี้พอเราใช้ปุ๊บเราก็ได้รู้ว่าเออมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างต่างกันยังไงแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นโลน้ำเงินเหมือนเดิมคิดคิดไว้เฉยนะแต่ตอนนี้โปรเจกต์เอ่อจักรยานผมก็กำลังทำด้วยผมกำลังมานี่กำลังมาครับจักรยานจักรยานซิ่งผมอ่ะ เย้
โอ้ยคือมาเป็นตาหักเอาให้ขออ้ายบายแน่ผู้สาวอ้ายนั้นเป็นลูกแล้วสองมึงเจ้ามา โดน
เลี้ยวขวาครับไม่มีไฟเลี้ยวตีมือเอาละกัน นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยพอมึงไงสัส บีบแต่แล้วครับผม เออเอา โอ้ โอ้ผู้สาว เย็ดเคเย็ดเคเย็ดมาใครวะ ดูดิผู้ชายหรือผู้หญิงจะเอาบังกับผู้หญิงด้วยอ่ะขับตามตัวละกันไอ้ คุณครับผมจะลองบีบแต่ดูครับ ไม่หันซะด้วยไปละ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับโอ้ก็จะหักแต่ว่า โอ้ตอนนี้ก็คือถามว่าทำไมพี่แบบไม่ไปถ่ายพี่ตังแปลงเยอะไอ้มันนี่คือแบบว่าอิสัตว์นรกตังก็เรียนจบแล้วทุกคนครับผมมันก็ไปตายหาไหนก็ไม่รู้ครับมันก็ไปเรียนในเมืองมันทุกคนนะมันก็เรียนจบแล้วทุกคนนะผมก็นี่ก็แบบผมก็อิสระไงเออแบบยิงสีจีบใครก็ได้ครับผมคือผมมันหล่อเออเอาจริงนะภาษาชอบกูนี่มันหล่อจริงว่ะเดี๋ยวครับดูอยู่ในโรงเรียนละกันอยากคิดโรงเรียนปะ ไม่ได้มาตั้งนานละสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหรือเปล่าทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันผมว่าผมไม่ได้มาเรียนนานจริงครับแบบไม่ได้มาแบบไม่ได้เดินอ้อมไม่ได้อย่างนี้เลยเดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อน เดี๋ยวไปโรงเรียนก่อนเรียนโรงเรียนก่อนเผื่อเสียมอยู่โรงเรียนดูครับมีใครอยู่เปล่านี่ห้องเก่าผมไม่มันทาสีใหม่ด้วยนี่หว่าเชดโดเชดเคโอ้โหมาก่อนเฮ้ยบอกว่าปิดไม่ปิดเออแจ๋ว โอ้เย็ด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 ทุกคนครับทุกอย่างทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยว่ะเฮ้ยแม่งคนแม่งวัยรุ่นว่ะเฮีย แม่งมองหน้าเฮียเราอยากตายเปล่าวะ เอาไม่มีคนอยู่โรงเรียนทุกคนครับ ไม่มีเลยว่ะโอ้แม่งจบกันแม่งไม่มีคนตีกลองเลยทุกคนไม่จะมาเล่นด้วยว่ะไม่เป็นไรครับออกดีกว่า เออกูเห็นนักบอลอยู่ข้างสนามโดนกูจะลองเบิ้ลรถใส่มันจะเขาจะกระทืบกูเปล่าวะ เอาใครลองหลาวเมื่อกี้คุยเสีย ไม่มีว่ะ สุดสุดไม่เข้าไปวะขึ้นเขาไปวะสัว <laughs> อยากอายเหี้ย เออแล้วไปวะเสียอันไม่อยู่อ่ะมันบอกว่ามันนี้ซ้อมมาตีกันแล้วบางมาก็ไม่เจอรู้กลับกันแล้ววะโอ้ต้นครับดูดิอันนี้ผมคิดถึงอยู่นะโรงเรียนโรงเรียนผมต้นครับเอ้ยอย่าว่าน้ำมันหมดไม่เอานะใจดีไม่เอานะที่มีกับผมทุกคนก็เดี๋ยวอยากกลับมาเรียนอยู่นะแต่ว่าผมไม่อยากนั่นแหละครับคือมันมันมีอะไรอย่างนะที่ผมไม่อยากมาเรียน คุยเลยสัตว์เมื่อกี้ก็แบบเป็นเด็กกระโปรงข้างไข่ข้างขาครับผมนะที่ผมด่าคุยไป โอ้บรรยากาศนี้แบบแต่ก่อนผมแม่งมาทุกวันครับแต่ก่อนผมแม่งโคตรขี้เกียจเลยพูดตรงเวลามาเรียนนี่กูขี้เกียจตื่นเช้าชิบหายเลยแต่ว่าพอเวลาเราอยากกลับไปเรียนนะมันคือมันใน feel แค่อยากกลับไปแต่ว่าอยากไปเรียนแหละแต่ว่าไม่ได้อยากเรียนเออไม่ได้อยากเรียนนะกูอยากไปเล่น <laughs> โอ้แต่ละคน หน้าโคตรเท่ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา แปลน แต่ว่าที่ก็คิดถึงเนาะคิดถึงจริงๆเด้แบบเวลาผมมาเรียนเนี่ยก็มาเที่ยงอย่างนี้เนาะเด็กน้อยก็วิ่งมาหาเห็นไหมสติ๊กเกอร์มาขอแน่แต่ก่อนผมก็ไม่ไม่มีเงินทำสติ๊กเกอร์ครับมีเงินทำอยู่แต่ว่าไม่มีเงินทำมาแจกอย่างนี้เนาะทีนี้วันนี้ก็แบบมีก่อนผมมาตอนนี้ผมเอาบอกคนเสียงมาผมก็แจกไปเอามาหกสิบแผ่นนะครับผมเหลือเหลือกลับบ้านอยู่เจ็ดแผ่นเออเดี๋ยวนั้นมาขอครับไม่มีเด็กน้อยทิปนะขอทุกคนกูบอกกันเลยเออครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่เขายังไม่ลืมกันนะครับผมว่าแต่เมื่อกี้แม่งเดินถามกูพี่ชื่ออะไรครับอนาคตแม่งก็ยังซูนนะวะไปรอร้านเลี้ยงเลย เดี๋ยวมารอเนี่ยไปรับตังค์กันขออนุญาตแซงครับผมไปละ จะเอ จะอุ้ย
Hello, motherfucker.
เชี่ย ตำรวจตำรวจตำรวจ เชี่ยกดตังค์ ตำรวจมองมองหมดไหมครับพ่อ เออหนีไปหนีไป ไม่ได้เข้าไปมองโอ้ครับใครเข้าออกมองโอ้เลยตำรวจไม่มองทุกคนต้องคิดตำรวจมองเลยเฮ้ยนี่ผมมาท่อเดิมทุกคนมาท่อเดิมมาท่อเดิมไปโอ้คุณพา โอ้แม่งตะยานเหรอวะแม่งแบบคือแต่ก่อนผมโดนจับมานานๆทีโดนจับมาแบบปีนึงโดนจับครั้งหนึ่งอย่างงี้อันนี้แม่งเดือนเดียวโดนจับสองครั้งอ่ะสี่พันอ่ะขี้แทบแตกตอนแรกเมื่อกี้แบบตอนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะหักงอครับตำรวจตำรวจก็มองผมว่าผมจะเลี้ยวไปไหน ตำรวจมองมองผมทำไมครับพ่อ ผมก็แบบคือกูตีหน้าฟิวนะกูขับมาขับไปใกล้แล้วแบบเหมือนว่าจะมากดตังค์ไงทีนี้กูเลยค่อยๆหักออกแม่งตอนนั้นผมช็อกจริงทุกคนขออนุญาตแซงครับผมไปละจะอุ้ยเชี่ย ตำรวจตำรวจตำรวจเชี่ยแบบตอนแรกคือขับไปสมกันมาไงปุ๊บเฮียกูกูเบรกแล้วตอนกูเบรกแล้วชะลอแล้วตำรวจก็มองก็เลยแบบแล้วตอนนั้นคิดอยู่หัวแล้วเลยขับไปใกล้เออให้พอรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ท่อดักนะครับคุณพ่ออะไรประมาณเนี้ยโอ้ยนิดเดียวเกือบไปแล้วจริงๆเกือบตายแล้วเออเออขดแมง เลยเลยกูเลยไปไหนเนี่ยกูเลยไปไหนเนี่ยไอ้ปะบูเข้าป่าไปลูกไป เออเออ เออ ฮัลโหลพี่ตังอยู่ไหน เออเมื่อกี้อย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดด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 หาพี่ตังก่อนโอ้ยทุกวันนี้จะหลุดแล้วอันนี้ผมจะหลุดแล้วแม่งเอ้ยจะหลุดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ขันเลย มารับมารับปังเหมือนเดิมเลยมาทุกวันเลยฟลมาทุกวันเลยอีอ้วนอีอ้วนเอากอดอีกแล้วมามาอันอันนั่งกอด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 เร็วนั่งกอดเร็วอ่ะกอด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 อือน่ารักจังเลยเราเหี้ยอะไรสัตว์ ดู อะไร สวัสดีครับ ตอนนี้งอึแบบเบื่อแล้วไหมเออไปเมื่อกี้ขับไปมีคนตามหาพี่ตังด้วย อีกน้อย ไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละ ไปวันนี้ก็คือจะไปอ่ากินเนื้อย่างทุกคนนะครับมารับพี่สตังมารับพี่สตังไปกินเนื้อย่างสตัง เอออย่ายีด่ากูตังตังยีกล้องดิ มึงโดนเด็กน้อยประจานแน่แม่งวันนั้นก็จับกูโดนครับอีตังแม่งโคตรโรคจิตเลยนั่นทุกคนดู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 มันหยิกด่ากูเฮีย แม่งโรคจิตว่ะอีตัง อะไร
กูว่าคนในซอยนี้คงคิดว่ากูไม่เรียนแล้วแหละ
ทำไมวะ
กูไม่ โรงเรียนไม่เปิดสักที
อะไรนะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนสักที
ใครแล้วแล้วใครคิดอะไร
คนในซอย
ซอยไหนซอยนี้เหรอ
<laughs> หมดซอย
ไม่หยังนำวะ
เหนื่อยที่หน้ารถ
มันจะตายดิ มันพี่ตังค้างทำไมอะ
กูด่ากูด่า
<laughs> ไหนพวกโออยู่ไหนวะ
เออมันจะเออ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
ว่า
อะไรนะ
ตำรวจ พอเห็นปุ๊บตอนแรกนึกว่าเพื่อนไปทางบ้านพี่ตังแล้วก็เลยขี่ไป ไอ้คิดระวังไว้เด้อมองไปอ้าวเชี่ยหันมาหาโอไอ้คิดฝังบอกไว้
ว่าตอนแรกกูขับไป
พอถึงร้านโทรศัพท์ปุ๊บไอ้คิดเปิดเลย พุ่งเข้ามาเข้าไปข้างใน
ตอนแรกกูขับไปเนาะขับไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตะคลิปมึงจะเห็นละโอ้กูช็อกประมาณหนึ่งวิแล้วตำรวจเลยมองรถกูกูเลยทำท่าขับไปใกล้ๆเพื่อรู้ว่ากูใส่ซ้อเดิมมา มึงเลยขับไปพอดีแป๊บเดียวเลย นั่งในนี่ เอาอย่างเงี้ย
ถ้าโออัดกล้อง
เอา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 มึงเห็นกันนะแต่
ผมเห็นตั้งนานแล้วแต่เราเลี้ยวสี่แยกมาแล้ว
หวังตาดีโพดกูไม่เห็นเลยฟองแล้วหนีแบบไปไม่รอกูเลยเฮีย
มีน้ำแข็งนะ วันนี้สี่ปี ครบรอบ
อะไร
รอบร้านเปิด
อ๋อฟรีน้ำแข็ง
เอานี่สี่ปีเตี๋ย สุขสันต์วันเกิดครับผม <laughs> เอาเอาเรากินหมดหมดเป็นแสนก็คือว่าให้หมูฟรีจากหมื่นหนึ่งวะห้องแดกได้ทุกวันโอ้ยอยาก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 ได้สปอนเซอร์โฮมฮักมาทำไงดีวะแบบให้เขาติดต่อสปอนเซอร์กูก็จะดีเนาะไม่ไม่เขาสปอนเซอร์มันก็ซีครับอย่างงี้เนาะพี่กินฟรีไหมเออแต่ยังว่าอะไรเฮียเศรษฐกิจอย่างงี้ไม่เอาดีกว่าของซื้อของขายไงเฮียเศรษฐกิจยังไม่ดีเอามากินฟรีเดี๋ยวเขาก็จะว่าเอาชื่อเสียงมาหากินอีก
แมน
ก็เหมือนนาย